สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม คลิปนี้เอาสักสององค์นะนะครับผม มาครับ องค์แรกเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ บางขุนพรหมนะเนื้อนัวๆเน่าๆเลยครับ นี่ฮะ จัดจ้านดีนะครับ พระไม่มีซ่อมนะ สวย เนื้อตุบตับดีนะนะครับ เนื้อยังวัดระฆังเลยนะ ตุบตับดี นี่ฮะ มันเลยครับตรงนี้นะ ใครชอบจัดไปเอา สามพันห้าร้อย พอนะครับนะกลางเดือนแล้วเนาะ โดนหวยกินมั่งอะไรมั่งนะนะครับ เอาเบาๆ สามพันห้าร้อย พอนะครับตรงนี้นะนะครับพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหม เนื้อนัวหนัวนะครับทักมาแล้วกันเนาะ มีรูปสตูสวยๆให้ด้วยนะไปถ่ายสตูมาแล้วนะ มา ฐานคู่นะครับตรงนี้ก็สวย เดิมๆ ฐานคู่บางขุนพรหมนะเหมือนไม่ลงกลุ่ม เอาไปไวๆตรงนี้ไป สองพันห้าร้อย พอนะครับผมนะฮะ สวยดีฐานคู่ กำไรนิดหน่อย นะครับ บวกกำไรนิดหน่อย นี่ฮะ ฐานคู่บางขุนพรหมหลังสวยนะ เอา สองพันห้าร้อย พอนะครับผม เบาๆนะครับทักมาขอรูปเพิ่มแล้วกันนะนี่มีรูปสตูสวยๆด้วยนะ อ่าประมาณนี้ ตรงนี้ให้ดูเฉยๆตรงนี้มีคนต่อไว้ สามพัน นะยัง แม่ผมก็เสียดายนะเปิดไป นะเน็ตเข้าไป สี่พัน นะตรงนี้ มีคนต่ออยู่ สามพัน นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะชอบคาบขู่นะครับ คาบนี้มันดีนะ ไม่ได้เจอบ่อย นะครับ ดูเนื้อดิ เอาไว้ก่อน <laughs> ชอบนะฮะเอาแค่นี้พอนะครับ อี พี นี้เนาะ ประมาณนี้ครับผม ฝากติดตามกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ